อิหม่ามนำชาวบ้านขอดุอาบรรพบุรุษที่มอบทุเรียนพื้นบ้านโบราณอายุ สองร้อยสิบเจ็ด ปี ให้มีลูกดกนับหมื่นลูกต่อปี ภายในสวนทุเรียนหมู่สามบ้านหัวกะหมิง ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อิหม่ามผู้นำศาสนาอิสลามพร้อมชาวบ้านมาร่วมสวดดุอาขอพรให้กับนางสาวอรัญญนาถฉลาดเลิศ อายุ ห้าสิบสาม ปี เจ้าของสวนทุเรียนโบราณอายุ สองร้อยสิบเจ็ด ปี ที่ทำนูรีด้วยการใช้ทุเรียนโบราณจำนวน ห้าสิบ ลูก ซึ่งประเพณีงานบุญจัดเลี้ยงอย่างไม่เป็นทางการ โดยทางเจ้าของสวนต้องการจะทำบุญเลี้ยง และขอบคุณบรรพบุรุษที่มอบต้นทุเรียนโบราณพันธุ์ซุ้มหมู ให้มีผลผลิตในแต่ละปีไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ลูก เช่นเดียวกันกับปีนี้ที่ให้ผลผลิตมากถึง สอง รุ่น ปัจจุบันทุเรียนโบราณต้นนี้ตั้งเด่นตระหง่านเพียงต้นเดียว สูงขนาดตึก แปด ชั้น และใหญ่มากถึง ยี่สิบเอ็ด คนโอบ ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งใกล้และไกล สั่งซื้อกันไม่ขาดสาย ด้วยสายพันธุ์ที่มีรสชาติเนื้อครีม หวานกำลังดีกลิ่นไม่แรง ทำให้หลายคนติดใจสั่งซื้อในราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท และสั่งต้นพันธุ์ขายในราคาต้นละ หกร้อย บาท เพื่อนำไปปลูก เจ้าของสวนทุเรียนโบราณบอกว่า ปกติทุกปีจะทำนูรี เพื่อเลี้ยงญาติพี่น้อง และทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ที่มอบต้นทุเรียนโบราณต้นนี้มาให้มีผลผลิตดีทุกปี และยืนต้นสง่างดงามจนเป็นที่รู้จักกล่าวขานไปทั่วประเทศถึงอายุที่ยืนยาว
อ่าความเป็นมาเราทำมาทุกปี สมัยรุ่นเก่าแก่เราก็ทำมาตลอด และทีนี้ปีนี้ทุเรียนมันก็ให้ผลผลิตสองรุ่น รุ่นแรกเราไม่ได้ทำเราก็แจกบ้างขายบ้าง แต่พอมารุ่นนี้มันเยอะหน่อย เราก็ทำตอบแทนบรรพบุรุษนะ ตอบแทนพระเจ้าที่ประทานให้เรามาเราได้มีต้นทุเรียนที่อายุยืนกว่ากว่ากับเพื่อนในประเทศเราไม่เคยได้ยินอะว่าอายุมันจะสองร้อยกว่าปีอะก็มีของเราต้นนี้แหละ
ด้านนางอภิวรรณทองแท่น เกษตรอำเภอควนกาหลง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอควนกาหลงบอกว่า ทางเจ้าของสวนมีความตั้งใจจะอนุรักษ์ ดูแลทุเรียนพันธุ์ดังกล่าวเป็นอย่างดี เพื่อให้ลูกหลานและผู้ที่หลงใหลในการลิ้มรสทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองได้ชิม
ทุเรียนพันธุ์ซุ้มหมูนี่นะคะ เนื้อจะเป็นสีครีมขาวเขาเรียกเนื้อเนื้อนมสดค่ะ แล้วก็ลักษณะเนื้ออาจจะเป็นมันเป็นครีม แล้วก็รสหวานหวานละมุนนะคะ ไม่ได้หวานแหลมนะคะ แล้วก็เนื้อของเนื้อของของยุมอะค่ะ เนื้อของทุเรียนเนี่ยจะเป็นเนื้อหนาลูกกลิ่นก็ไม่แรงนะคะ ไม่ไม่กลิ่นไม่แรงคนที่ชอบรับประทานทุเรียนเนี่ยก็จะติดใจในรสชาติตรงนี้
ทุเรียนบ้านโบราณพันธุ์ซุ้มหมู ความเป็นมาจากอดีต จุดนี้เคยเป็นสถานที่อยู่ของหมูป่า และตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสี่สิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ราคาสูงกว่าทุเรียนบ้านทั่วไป เนื่องจากมีความพิเศษ ตรงที่เนื้อของทุเรียน แม้จะเป็นสีขาวนวล แต่เนื้อแน่นหนา ไม่ขม กลิ่นไม่ฉุนแรงเหมือนทุเรียนบ้านทั่วไป และกรอบนอกนุ่มใน เม็ดเล็ก ลูกมีหลายขนาด ซึ่งเจ้าของต้องรอให้สุกหล่นจากต้นเท่านั้น ถึงจะเก็บมากินหรือจำหน่ายได้ เนื่องจากต้นมีความสูงใหญ่มาก ต้นทุเรียนบ้านโบราณพันธุ์ซุ้มหมูนี้ ยังได้รับประกาศนียบัตรการันตี จากอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นรุกขมรดกแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่องใต้นิวส์รายงาน